พี่ไม่อยากให้แจ็คเล่นบทคนโง่แล้วแจ็คผอมแล้วดังนั้นตอนผอมลงไขมันที่หายไปอ่ะความโง่ก็ต้องไปด้วย ไม่ใช่ว่าความโง่มันติดอยู่ในตัวเข้าใจป่ะแจ็คไม่โง่นะแจ็คแค่คิดว่าแจ็คโง่
แต่พี่ออบอกว่าผมโง่
ยังไม่ได้พูดเลย อย่าหลอกตัวเองสิ
ครับ
แจ็คต้องเลิกคิดว่าตัวเองโง่ พูดซิว่า I'm not stupid.
I'm not stupid.
อีกที I'm not stupid.
I'm not stupid.
แปลว่า
ฉันไม่ได้โง่
เอ๊ะหรือไม่ต้องเรียนแล้ววะนี่ก็
เอาได้คำแรกพี่ ต่อไม่ก็คือเขาได้เคลียร์กับผมแล้ว
แล้วตอนนี้ หันไปพูด
ฮะ
หันไปพูด
กูพูดได้เขาอยู่ยุโรปไอ้เหี้ย
ตอนนี้หันไปพูดดิหันไปด่า
ไอ้สัตว์ มึงเคลียร์นะมึงให้กูพูดอย่างเงี้ยมึงเคลียร์นะเอากล้องไอ้เหี้ยซูมไปเหี้ยหนงก่อน ไอ้สัตว์มึงช่วยกูเมาส์นายมึงอ่ะ
ผ่อนคลายแล้ว
มึงไม่ต้อง มึงก็โดนถูกไหมเอามึงเล่าเรื่องนายมึงนี่นายด่ามึงอ่ะ ไอ้ที่หมายร้องไห้เลย วงดนตรีก็คิดอยากจะทำเป็นวงดนตรีแบบความฝันเลยนะอยากไปเล่นแบบตามงานอีเวนต์เงี้ยคิดว่ารอดไหมอะไรเงี้ยอยากรู้ไงพี่เต๋อว่ารอดไหมอ่ะ
ต้องลองดูก่อนต้องลองดูมันอยู่ที่เพลง
แต่พี่เคยทำวงไงตอน Jetset'er พี่เล่นกีตาร์อย่างเงี้ยตอนไปเล่นตามผับเงี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบแปลกๆวะพี่
เหตุการณ์แปลกๆคืออะไร
ก็แจ็คกับเอ็กไปเล่นกันน่าจะแปลกโดนกระทืบ
เคยไปร้องที่ทองหล่อ
เป็นไง
จบเพลงเดียวนี่คนตะโกนเลยนะ
โอ้ยว่าชอบมาก
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
แต่ว่าชอบเพลงเหรอ
เอาอีกวงมาขึ้นอีก
ไม่เป็น
วิทวี is อ้าวเฮียนี่มันใบ้กูวะเนี่ย ดูดิ ชัวร์ไอ้สัตว์
มันมี F
มีเนี่ยโอ้โหอย่ามันใบ้กูแล้วอะไรอย่างเงี้ยแหละอาจารย์พาอะไรตัดข้อเนี้ยแม่งเขียนให้กูก่อน The sun is very big. It is very far away. It does not look big. It is not good to look. เกรดวันคืออะไรพี่ เหมือนห้างเลยอ่ะ อ๋อมหนึ่งมหนึ่งเลยเหรอ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งผมโง่ขนาดต้องไปปหนึ่งเลยเหรอวะ พี่ teacher บอกผมว่าเลยว่า แบบผมอยู่ในเลเวลแบบ easy เลยอะ beginner
เดี๋ยวก็จะได้พัฒนาแล้วก็เดี๋ยวได้เจอเพื่อนๆใหม่
เรียนคลาสจริงนี่ของกินเหรอ ผมเรียนปหนึ่ง Hi morning. Hello hi hi morning.
Oh yeah, no Thai, only English. We're so sorry, Jack. You have to only.
ชิบหายแล้ว <laughs> พูดอะไรเก่งกันหมดเลย I'm sorry. What's your name?
I am
What Joe?
No.
<laughs> Are you hungry? Are you hungry? Okay, it's คลาสเรียน โอเคครับ
Okay, ready? We have to actually learn from, ready? With Jack. I am a seal.
I am a seal.
And I clap my hands.
And I clap my hands.
Clap, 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 clap. Can you do it? I can. Can you? All right, clap your hands. Clap,
clap, clap. Thank you, thank you. I'm superstar in Thailand student. หิวข้าว Yeah.
I saw you TV.
Sure. Maybe once
Or twice.
Or twice.
รวบไหม or twice.
Shit, shit. I know you know that I make toss.
Those.
Don't talk. โอ้ยเหี้ยปวดหัวแล้ว I know that I make don't maybe one or twice.
เอา and ออก
ไม่เนี่ย by one เลย
One or twice I mean.
Oh, let me.
โอ้เอาลงตรงต่ำหรือสูง
มันต้องต่ำมันต้องต่ำกว่าเดิม
By one or twice I me baby couple up and hundred times.
เอ้ยถูกนะคำถูกนะ
แต่มันแบบ
คำถูกแต่ร้องมั่นใจอีกนิดนึงนะ
เออ
One two three four.
I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just out to find the better plan of me. เจ็บแค่ไหนต้องมีวันจางหายบอกตัวเอง ต้องมีที่ดีกว่าโชคชะตา เสียเวลาอย่าเสียใจ โอเค
ลองเลยนะ เอาคีย์นี้ดีกว่านะ
ให้เธอได้รู้ว่าทุ่มเททั้งชีวิต ให้เธอได้รู้ทั้งชีวิต จะไม่ยอมแพ้
ได้
ให้เธอได้รู้ว่าทุ่มเททั้งชีวิต ให้เธอได้รู้ทั้งชีวิต จะไม่ยอมแพ้ Keep walking if your heart still beating. If I think it's just beginning, don't give up even It's just a long way.
อ่ะปล่อยนางลงมาปล่อยนางลงมา
มึงอย่าเอาขี้กากมึงมาถูลูกกู
อ่ะ
ก็เค้กไง โอ้ง่ายไปอ่ะ
สะกดสิสะกด
CAKE
เอาอีกคำเอาอีกคำ
ไอ้นี่ปรบมือไอ้นี่ปรบมือ
เก่งเก่ง อ่ะอันนี้เพิ่งกินไป
ถ้าผิดให้อันนี้ปลาทีหนึ่งอ่ะให้ปลา
อ่ะให้ปลาทีหนึ่ง
ให้ปลาทีหนึ่งนะ ถ้าผิดนะ
ถ้าผิดนะ ถ้าถูกตบมือให้เขาหน่อย
แต่ ถูกตบมือแล้วก็ให้พี่ถ่ายรูปนะ
ให้กำลังใจเขาหน่อยโอเค
แล้วก็ดีกับพี่นะห้ามกลัวพี่นะ
โอเค อ่ะ ไม่ฟังใหม่ตั้งใจฟัง B R E A D bread
หมู
ปลาเลยปลาปลาพวกเราช่วยกันปลาหมูมันจะ bread ได้ไงปลาแล้วนี่น้องให้กำลังใจดูซิหลานกูไม่ยอมปลาให้กำลังใจมึง
หนูไม่ปลาแจ็คเหรอ
ไม่ปลาดูสิทำหน้า
ทำหน้าแบบสงสารนะ
บอลล่วงมันมึงโง่ยังวะ
กูว่ามันทำไม่ได้หรอกแต่คือหลอกให้มันแบบคิดไป
เออให้มันมโนไปก่อนว่ามันเก่ง
แจ็คแจ็คแจ็คต้องมโนถ้าไม่มโนแล้วมันทำไม่ได้
ใช่ใช่เหมือนมโนว่ามันหล่อมันก็เลยผอม
ใช่ อยู่แต่ในโลกของความมโน
คิดว่าจะได้ไปเลสเตอร์ไหม เมื่อกี้เขาขู่อ่ะ
ไปบุรีรัมย์แล้วกัน ที่บอกอ่ะ
ก็จะบอกกันไปบางกอกกลาส
เออ
เมืองทองก็พอ เมืองทองไม่ไปแล้วไปบ่อย
ไปทำอะไรก็ยังไม่รู้เลยไปเลสเตอร์ ไม่แล้วยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะไปเป็นเด็กจูงมือ ไปกินข้าว ไปร่วมซ้อม ไปดูในห้อง VIP
หรือไปนั่งเชียร์ในบาร์เห็นป่ะพวกฮูลิแกนอ่ะที่กินเบียร์แล้วแม่งแบบเฮ้
ดูดู
นึกออกว่ามึงต้องคุยกับ
ห้อง VIP
ถ้ามึงได้เข้ากูก็ได้เข้า
โอเค
ห้อง VIP
ไม่แต่ถ้าแบบถ้าเจ๋งจริงคือแบบอันเดียวเลยนะ มันตื่นเต้นแล้วมันจะว้าวอ่ะ
เด็กจูงมือใช่
จูงมือแล้วก็
มันไม่ยาก
แล้วก็กูถือผ้ายันลงไปด้วยอันนี้ดังเลยพอยมันคือเรามีเป้าหมายก่อน แต่ไอสิ่งที่ระหว่างทางเนี่ยเรามาเรียนภาษาอังกฤษด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ไหน ไปด้วยกัน แต่เป็นตัวของผมเองไม่ได้แบบว่า
แจ็คเนี่ย
เออ I'm Jack เนี่ย
ที่โง่นี่แหละไปด้วยกัน
อ้าวก็เลเวล1อ่ะ มึงด่ากูโง่เนี่ย